สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้ากันเถอะ สวัสดีครับคุณหมอ โรคพิษสุนัขบ้าคืออะไรครับ อ๋อ โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำ เป็นโรคติดเชื้อในระบบประสาทจากสัตว์สู่คน มีอันตรายร้ายแรงถึงชีวิต เกิดจากเชื้อไวรัสเรบี ซึ่งพบในสัตว์เลือดอุ่นทุกชนิด สามารถแพร่เชื้อผ่านทางน้ำลายของสัตว์เลือดอุ่นหรือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมที่ติดเชื้อไวรัสนี้อยู่ จากการถูกกัด ข่วน หรือถูกเลียบริเวณบาดแผล เนื้อเยื่อบุตาหรือปากก็ได้ แล้วคนสามารถติดโรคพิษสุนัขบ้าจากสัตว์ชนิดใดได้บ้างครับ ตัวอย่างของสัตว์ที่พบเชื้อไวรัสเรบี เช่น สุนัขจะพบมากที่สุด แมวรองลงมาเป็นอันดับที่2 วัว ชะนี ลิง กระรอก กระแต หนู หรือค้างคาวก็สามารถพบได้เช่นกัน แล้วถ้าเราได้รับเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว เราจะมีอาการอย่างไรบ้างครับ หลังจากได้รับเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว ผู้ป่วยจะแสดงอาการป่วยโดยเฉลี่ยประมาณ 3 สัปดาห์ถึง 3 เดือน ในบางรายอาจใช้เวลานานหลายปีกว่าจะมีอาการก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ถูกกัด ขนาด จำนวน และความลึกของบาดแผล รวมถึงภูมิต้านทานของคนที่ถูกสัตว์กัดอีกด้วย โดยอาการของโรคพิษสุนัขบ้าจะแบ่งเป็น 3 ระยะดังนี้ ระยะเริ่มต้น ผู้ป่วยจะมีอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจง เช่น มีไข้ เจ็บคอ ปวดศีรษะ เบื่ออาหาร ปวดเมื่อยตามตัว หนาวสั่น คลื่นไส้อาเจียน ในบางรายอาจมีอาการเจ็บเสียวแปลบคล้ายเข็มทิ่ม หรือคันอย่างมากบริเวณที่ถูกกัด ซึ่งเป็นลักษณะที่จำเพาะของโรคระยะนี้ มีเวลาประมาณ 2-10 วัน ระยะที่มีอาการทางสมอง ผู้ป่วยจะมีอาการสับสน วุ่นวาย กระสับกระส่าย อยู่ไม่นิ่ง กลืนลำบาก รวมถึงกลัวน้ำ อาการจะมากขึ้นหากมีเสียงดังหรือถูกสัมผัสเนื้อตัว จากนั้นผู้ป่วยจะมีอาการชักและเป็นอัมพาต ระยะนี้มีอาการประมาณ 2-7 วัน ระยะท้าย ผู้ป่วยอาจมีภาวะหัวใจล้มเหลว หัวใจหยุดเต้น โคม่า และเสียชีวิตในเวลาอันสั้น แล้วเมื่อเราถูกสัตว์กัด เราควรจะปฏิบัติอย่างไรครับ
ปฏิบัติอย่างไรเมื่อถูกสัตว์กัด 1. รีบล้างแผลให้เร็วที่สุดด้วยน้ำสบู่และน้ำสะอาดหลาย ๆ ครั้ง นานอย่างน้อย 15 นาที ล้างทุกแผลและล้างให้ลึกถึงก้นแผล แล้วเช็ดแผลให้แห้ง ใส่ยาฆ่าเชื้อบริเวณแผล เช่น ยาโพวิโดนไอโอดีน เป็นต้น 2. จดจำลักษณะและสังเกตอาการสัตว์ที่กัด รวมทั้งสืบหาเจ้าของเพื่อสอบถามประวัติการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า และสังเกตอาการสัตว์ที่กัดเป็นเวลา 10 วัน ถ้าสบายดีไม่น่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้า แต่ถ้าสุนัขตายให้นำซากมาตรวจ 3. ไปพบแพทย์ทันทีพร้อมนำสมุดวัคซีนหรือประวัติการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และบาดทะยักไปด้วย เพื่อรับการป้องกันรักษาที่ถูกต้อง ถ้ามีความเสี่ยงต่อโรคพิษสุนัขบ้า เช่น ถูกกัดหรือข่วน แพทย์จะพิจารณาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า รวมถึงวัคซีนป้องกันบาดทะยักและยาฆ่าเชื้อ นอกจากนี้ในกรณีที่มีโอกาสติดโรคพิษสุนัขบ้าสูง แพทย์อาจพิจารณาให้อิมมูโนโกลบูลิน ซึ่งมีภูมิต้านทานโรคพิษสุนัขบ้าร่วมด้วย โดยวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจะฉีดประมาณ 3-5 ครั้ง เป็นวัคซีนที่มีป้องกันสูง สามารถฉีดได้ทุกวัย รวมทั้งในเด็กและสตรีมีครรภ์ วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามีประสิทธิภาพสูงหากไปรับการฉีดตามแพทย์นัดทุกครั้ง
งั้นเราจะป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างไรครับ
ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างไร เนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่ไม่มียาที่ใช้ในการรักษา และถ้าติดเชื้อจะเสียชีวิตเกือบทุกราย ดังนั้นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยมีแนวทางในการป้องกันดังนี้ 1. ควบคุมไม่ให้เป็นโรคพิษสุนัขบ้า คือพาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษโรคพิษสุนัขบ้าตามกำหนด และฉีดซ้ำทุกปี ไม่ปล่อยสัตว์เลี้ยงไปในที่สาธารณะ ทุกครั้งที่จะนำสุนัขออกจากบ้านควรอยู่ในสายจูง ไม่นำสัตว์ป่ามาเลี้ยง 2. หลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกสัตว์กัด โดยไม่แหย่หรือรังแกให้สัตว์โมโห รวมทั้งไม่ยุ่งหรือเข้าใกล้สัตว์ที่ไม่รู้จักและไม่มีเจ้าของ 3. ถ้าถูกสัตว์กัดแล้วควรปฏิบัติตามคำแนะนำข้างต้น 4. พิจารณาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแบบป้องกันล่วงหน้า ในผู้ที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบอาชีพที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสโรคพิษสุนัขบ้า ได้แก่ สัตวแพทย์ ผู้ที่มีอาชีพเลี้ยงสัตว์ และขายสัตว์ เป็นต้น ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่มีการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งอาจทำให้การเข้าถึงวัคซีน การตรวจทางน้ำเหลือง รวมถึงการรับวัคซีนกระตุ้นตามนัดทำได้ยากลำบาก หรืออาศัยอยู่บนพื้นที่ที่มีแหล่งรังของโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ป่า รวมทั้งเด็กที่เลี้ยงสุนัขและแมวเป็นต้น ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แบบป้องกันล่วงหน้า และเมื่อถูกสัตว์กัดจะต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นซ้ำ 1-2 ครั้ง
ขอบคุณครับคุณหมอที่ให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าในวันนี้ เอาละครับ เราก็ได้รู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมปฏิบัติตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย